7:46 นาทีเรื่องเล่าเช้านี้แหม ข้ามเรื่องนี้ไม่ได้หรอกท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ คุณทักษิณ ชินวัตรซึ่งขณะนี้เป็นนักโทษอยู่ในความควบคุมของราชทัณฑ์แต่ไปรักษาตัวโรงพยาบาลตำรวจ
ค่ะ
ล่าสุดเมื่อวานทางนครบาล 6ทำบันทึกด่วนที่สุด จัดชุดเคลื่อนที่เร็วสนับสนุนสน.ปทุมวัน นั่นก็คือการดูแลเรื่องความปลอดภัย สำหรับการควบคุมตัวผู้ต้องหาคนสำคัญรักษาความปลอดภัยมีประสิทธิภาพ จัดกำลัง 1 2 3 4 5นี่ เรียกว่ามีชุดเคลื่อนที่เร็วด้วยพร้อมด้วย
ใช่ค่ะ คือสามารถเรียกได้ภายในเวลา 15 นาทีและตรวจสอบกำลังได้นะคะ
ขณะที่ในส่วนของคุณทักษิณ ยังอยู่บนชั้น 14 ไม่ปรากฏว่าอยู่ห้องไหนแล้วล่ะแต่เอาเป็นว่ามุมหนึ่ง ทางนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติม แต่วันก่อนบอกไม่ได้อยู่ในฝั่งที่เห็นทัศนียภาพใช่ไหม
ไม่ได้มีฝั่งที่มีวิวค่ะ ไม่ได้อยู่ฝั่งที่มีวิว
ประเด็นก็คือแอร์เสีย
ฝั่งนั้นมันร้อนค่ะ มันเป็นกระจก
ที่ท่านบอกเมื่อวันก่อนก็มีคนตั้งคำถามว่าจะเสียทั้งชั้นไม่น่าจะใช่ แล้วไม่แน่ใจว่าขณะนี้นักข่าวยังไม่ได้ตอบมานะว่าตกลงเอาช่างแอร์เข้าไปซ่อมหรือยัง ขณะเดียวกันท่านผู้ชมฮะ ทางผู้อำนวยการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้น้องไบรท์
ค่ะ
คุณรัชธีทองปราด บอกนะครับ กรณีคุณทักษิณ เอาเป็นว่าข้อมูลในส่วนของแพทย์ก็เป็นความรับผิดชอบของทีมแพทย์โรงพยาบาลตำรวจ ราชทัณฑ์มีบทบาทในการดูแลเรื่องความปลอดภัยและควบคุมตัวผู้ต้องหาให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ทั้งนี้ทั้งนั้น การรายงานเรื่องการรักษาเป็นสิทธิผู้ป่วยเป็นความรับผิดชอบของโรงพยาบาลตำรวจและทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ไม่ใช่ในส่วนของเรือนจำ แต่ประเด็นสำคัญก็ขณะนี้บูรณาการ3ฝ่ายก็คือตำรวจราชทัณฑ์และก็รวมถึงโรงพยาบาลตำรวจ จะต้องดูตั้งแต่เรื่องการควบคุมตัว มีผู้คุมต้องอยู่ตรงนั้นตลอดเวลารายงานทุกชั่วโมงถูกไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
ส่งภาพด้วยนะ
ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นอาหารก็ต้องดู ทั้งอาหารผู้ป่วยสูงวัยมีโภชนาการและก็ปลอดต่อโรค นอกเหนือจากนั้นเกณฑ์การเยี่ยมเมื่อวานนี้บอกแล้วครับท่านผู้ชมครับ ตกลงว่า5วันแรกอยู่ระหว่างกักโรคไปจนถึง27พอ28น้องไบร์ทวันจันทร์เนี่ย
ก็คือให้ญาติเข้าเยี่ยมได้ค่ะ เมื่อพ้น 5 วันแล้วจะเป็นญาติหรือบุคคล ตาม 10 รายชื่อที่อดีตนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณระบุแจ้งกับราชทัณฑ์เอาไว้ก็จะเข้าเยี่ยมได้
อันนี้เหมือนกฎเกณฑ์ผู้ต้องขังทั่วไป
ตอนนี้ราชทัณฑ์
ระหว่างนี้เนี่ยเยี่ยมได้คือทนายผ่าน video conference
ค่ะ
แต่หลังจากพ้น5วันก็จะเป็น10รายชื่อ
ค่ะ
ซึ่งผู้ต้องขังส่วนใหญ่ก็จะกำหนดส่วนใหญ่เป็นญาติหรือเป็นคนที่ไว้วางใจ ก็จะมี10ชื่อที่มีสิทธิ์เยี่ยม
ใช่
โดยจะเยี่ยมได้ตั้งแต่วันที่ 28 ราชทัณฑ์ไม่ขอเปิดเผยชื่อใช่ไหมเพราะความเป็นส่วนตัว
ค่ะคือชื่อทั้งหมดราชทัณฑ์มีแล้วแต่ว่าขอสงวนความเป็นส่วนตัวส่วนใหญ่ก็คือเป็นญาติเป็นครอบครัวนั่นแหละค่ะ
ไม่ใช่บุคคลทั่วไป
ค่ะ
ขณะเดียวกัน ก็จะเป็นการให้ลงทะเบียนติดต่อขอเยี่ยมมีบัตรอนุญาตเป็นการเฉพาะเพื่อเป็นขั้นตอนการรักษาความปลอดภัยเดินลงไป ทั้งนี้ทั้งนั้น ยืนยันประการสำคัญก็คือไม่มีแผนย้ายคุณทักษิณ
ไปโรงพยาบาลเอกชนแต่อย่างใด
นั่นก็แปลว่าเดี๋ยวจะเริ่มเยี่ยมกันได้ตั้งแต่วันจันทร์แต่เฉพาะ10รายชื่อซึ่งส่วนใหญ่เป็นครอบครัวแล้วก็เป็นญาติถูกไหมน้องไบร์ท นอกเหนือจากนั้น มีความเคลื่อนไหวก็คือเมื่อวานนี้ก็ปรากฏว่าในส่วนของสว สมาชิกวุฒิสภาสมชายแสวงการ โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กค่อนข้างจะดูเดือดไปถึงราชทัณฑ์ใช่ไหมน้องไบร์ท
ดูแลรักษานายทักษิณแต่พอดีอย่าไต่ล้ำเส้นผิดกฎหมายจรรยาบรรณแพทย์ราชทัณฑ์หมอตำรวจพึงระวังมาตรา157สังคมเฝ้าติดตามตรวจสอบระวังเสียศรัทธาเสื่อมยุติธรรม
ท่านผู้ชมฮะ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ก็มีความเคลื่อนไหว ของกลุ่ม
คปท.
ที่ใช้ชื่อว่าคปท.
เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยค่ะ
คปท.มีบทบาทสำคัญในช่วงการชุมนุมของกปปส.ท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหม ครั้งนั้นเนี่ยจะคู่ขนานเลย นึกออกใช่ไหม
ค่ะ
นี่แหละ คุณพิชิตชัยมงคลเป็นแกนนำ ไปยื่นหนังสือถึงกระทรวงยุติธรรม มีรองปลัดกระทรวงคุณสาการเพชรนรินทร์มา รับหนังสือเนี่ยขอให้ยุติ การเลือกปฏิบัติเป็นกรณีพิเศษกับนายทักษิณ อ้างอิงกรณีส่งไปโรงพยาบาลตำรวจเป็นที่เคลือบแคลง เพราะ สุขภาพนายทักษิณที่เผยแพร่ทางออนไลน์ รวมถึงแม้กระทั่งโซเชียลของลูกสาวคุณทักษิณเองซึ่งก็ปรากฏภาพในทอมว่าคุณทักษิณแข็งแรงดี แม้จะมีโรคเหลืออาการของโรคบางชนิด และยังสื่อสารด้วย ว่ามีการออกกำลังดูแลสุขภาพด้วยการว่ายน้ำ
ว่ายน้ำเตะเป้ายกดัมเบลเผยแพร่ในสื่อสาธารณะทั่วไป
วิเคราะห์ไว้ล่วงหน้าแล้วว่าคุณทักษิณ
จะใช้เรื่องสุขภาพและอาการของโรคเป็นข้ออ้างในการโอนตัวไปรักษาในห้องพิเศษของโรงพยาบาลตำรวจแล้วสุดท้ายก็จะโอนย้ายต่อไปโรงพยาบาลเอกชนที่สะดวกสบายปรากฏว่าก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบนี้จริงๆทั้งๆที่ถูกควบคุมตัวยังไม่ครบ 24 ชั่วโมงเลย
เราจะมาบอกท่านว่า ประชาชนเขาไม่เชื่อว่าคุณทักษิณป่วยจริงนะครับท่านอย่าหลงประเด็นนะ ประชาชนเขาไม่เชื่อ ข้อหนึ่งเราก็เลยบอกว่าให้ท่านไปหาโรงพยาบาลอื่นหมอคนอื่นที่ไม่ใช่หมอราชทัณฑ์ ไม่ใช่หมอโรงพยาบาลตำรวจ ประชาชนเขาบอกว่าซุยเอียกันหรือเปล่าท่านต้องไปหามาครับ ว่ามีโรงพยาบาลไหนที่เป็นกลาง ที่ประชาชนจะเชื่อถือได้ถ้าท่านยังใช้ ระเบียบข้อบังคับเดิมที่ท่านพูดเมื่อสักครู่นี้ ท่านจะเป็นจำเลยของสังคมนะครับ สังคมเขาไม่เชื่อว่าคุณทักษิณป่วยเอาให้ชัดๆคุณทักษิณเข้ามาอยู่ในคุกยังไม่ได้นอนสักคืนเลยนะครับคนเขาพูดล่วงหน้าบอกว่านี่จะเป็นละคร เขาจะบอกว่าทักษิณจะไม่ได้นอนคุกจะได้นอนที่บ้าน หรือท่านจะให้ละครมันสมบูรณ์จบแบบบริบูรณ์ครับ ส่วนเรื่องของการขออภัยเรื่องการลดโทษอันนี้มันยังไม่ถึง เราจะเฝ้าติดตามดูว่าจะทำตามขั้นตอนหรือเบสิกปกติหรือไม่ ท่านอย่าทำให้มันผิดก็แล้วกันแล้วท่านจะเป็นจำเลยของสังคมที่ไม่ใช่แค่ทักษิณ
ขณะที่รองปลัดยุติธรรมสาการเพชรนรินทร์ บอกประเด็นที่ถูกตั้งข้อสังเกตเรื่องอาการป่วยทรุดหลังเข้าเรือนจำก็ขอชี้แจงว่าถ้าจินตนาการว่าต้องเข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ถูกจำกัดสิทธิ์จากที่เคยกินอยู่สุขสบาย อาจจะมีผลให้ร่างกายมีปัญหา ฟังเสียงดูครับ
เมื่อไปอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนั้นนะเราต้องจินตนาการนะอย่างเช่นญาติพี่น้องเราเจ็บป่วยถึงขนาดนี้นะแล้วก็ไปอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนั้นที่มันต้องจำกัดสิทธิ์มันไม่พบผู้คนเลยอย่างเนี้ยแล้วก็ขณะที่ว่าชีวิตปกติเนี่ยเราเคยอยู่ในสภาวะที่ว่ากินอยู่สุขสบายอะ ใช่ไหมครับแน่นอนมันเกิดความเครียดเสร็จเนี่ยมันก็มีผลต่อร่างกายที่มันมีปัญหาอยู่แล้ว
การประเมินอาการนะครับ ตอนนี้ก็คือถือว่าหนักแล้วก็ จะประมาณระดับไหนครับ ถึงจะต้องกลับเข้าเรือนจำแล้วครับอย่างเงี้ย
ก็ต้องเข้าสู่ภาวะปกติครับที่แพทย์วินิจฉัยบอกว่าเหมือนกับเรา เป็นผู้ป่วยโรงพยาบาลใช่ไหมครับว่าอาการแบบนี้เราก็สามารถกลับไปอยู่ที่บ้านได้นะครับก็ต้องฟังแพทย์อย่างเดียวนะครับคือผมมั่นใจว่านะครับมั่นใจว่าทางโรงพยาบาลตำรวจก็น่าจะดูแลได้ จริงๆแล้วในเรื่องของการย้ายโรงพยาบาลเนี่ย ทางราชทัณฑ์เองเขามี MOU กับทางโรงพยาบาลตำรวจนะครับที่จะต้องส่งต่อถ้า โรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยไม่สามารถที่จะรับมือไหวเพราะว่าด้วยบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็เครื่องมือที่ต้องใช้ นะครับแต่ว่าณเวลานี้เนี่ยกระทรวงก็อยากยืนยันนะครับว่าจะไม่มีการย้ายไปโรงพยาบาลอื่นนะครับผมเข้าใจว่ามันมีประเด็นคำถามมากมาย นะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือผมคิดว่าเราก็จะ พิสูจน์ให้เห็นว่าสิ่งที่ กรมราชทัณฑ์ทำนะครับ มันเป็นไปตามระเบียบกติกา มีความถูกต้อง ตามกฎหมายหรือเปล่า มีการทำตามอำนาจหน้าที่หรือเปล่าอันนี้ต้องทำให้สังคมได้เห็นชัด
นั่นแหละ